ความ
ไม่ไม่
อา
เลย
สั้นมากนะแปดนาทีนะ
ไม่ต้องสั้นมาก เออ ไม่ต้องสั้นเยอะเออ
โอเคโอเคอ่ะ
มันไม่นานไม่นานเนาะ
นะคะ
อา
ฮะอ่า วันนี้นะคะ
อืม
วัน
อ่ะเดี๋ยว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 
เออ
นี้
หนึ่งสอง action
แอกชัน เลยเหรอ ต้องมีการถ่ายรูปเหรอ?
ยายโซเขาต้องเข่าเฟรมน้ำเขามาเกี่ยวข้อง
อา
โอ้มีปลาซอด้วย
โอโอเคนะคะ
ปซอจะค้ำประกัน
อา
คือ
รถให้
อ๋อ ค้ำประกัน
รีบไปเลย
เป็นคนค้ำเหรอ
วันนี้ตัดสินใจไปดูรถ
1 การค้ำประกันนะครับเนาะ อา ไปดูรถอา
ไปดูรถเฉยๆ เพราะว่าอ่า
อ๋อไปดูเฉย
คันเก่านี่ก็คือเพิ่งไปเอาออกออกมาจากอู่แต
ๆ ออกมาจากอู่อีกแล้วเนาะ
่ แต่
เออ
เสียอีกแล้ว
เสียอีกแล้วเหรอ โอ้โฮ มัน มันเริ่มท้อแล้วนะเนี่ย แบบเนี้ยอาเริ่ม
ค่ะก็เลยแบบว่า
เดี๋ยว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 ออกจากอู่ใช่ไหมไม่ใช่
ท้อ
ใช่
อา
ตลาดนัดนะ
ไม่ค่ะเพิ่งออก
อาไม่ ๆ
โอ้ไม่เหมือนพี่
จากอู่
อ๋อ
แดงเขาเนาะ
เลย
ทั้งทั้งๆที่เช็คเช็ค
อ้ออา
คือก่อนจะไปเนี่ย
เช็คหมดแล้ว
เช็กหมดแล้ว
คือให้ลุงเช็คหมดเลยว่า
ว่ามันไม่มี
แล้วกลับไปอีก
อันไหนเสียไหม
อืม
อ๋อ อ้าว ทำไมเป็นอย่างงั้นน่ะช่างที่ไหนเนี่ย
ใช่
มันเพิ่งมาเสีย
อืม
เหรอ
แต่พอแต่พอเมื่อวานนี้ขับไปทำธุระที่สกล
อ๋อ เออ
อยู่อยู่ดีๆแอร์มันมันไม่เย็นเลยมันร้อน
อืม
อ๋อ แอร์ไม่ทำงาน
ใช่
แสดงว่าสายไฟขาด
แอร์เสีย
แอร์เสียอีก
ก็เลยแบบ เออมันมันจะบ่อยเกินไปไหมเราเพิ่งเอาออกจากอู่ไม่ถึงอาทิตย์เลยอะไรอย่างงี้น่ะ
อ๋อเป็นเหมือนเอ่อชาลีเลยเนาะ เออ ใครไปวางยาไว้เนี่ย
เพราะว่า
ไม่รู้
เออ
เพิ่งเพิ่งซ่อมเนาะเพิ่งเอาไปเช็คแล้วก็อ่าทีแรกตอนนั้น
อา
เป็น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 มาแล้วเข้ามาเดือนเดือนนี้เนาะก็อ่าน้ำมันเกียร์รั่ว
โอ้ น้ำมันเกียร์รั่วอีก
เอ่อก็เอาไปเช็คมา แล้วก็กลับมาแล้วก็อ่าน้ำมันถังถังน้ำมันรั่วอยู่ตรงเนี้ย
อา อา
ที่พี่นายได้กิน
อา
ก็เอาเอาไปซ่อม
อืม
แล้วก็ไปเปลี่ยนโช้คเปลี่ยน เปลี่ยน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 ทุกอย่าง
ไปเรื่อย ๆ อ้อ เรื่อยๆ
จะหมดคันแล้ว
เอาออกมา
ตอนเนี้ย
เออ
เอาออกมาแล้วมันก็มีปัญหา
จะเหมือนรถใหม่แล้ว
เออ
เอ่มแอร์เสีย
อ๋อ
อืม
แล้วถามแต่ละเที่ยวนี่กี่พัน หรือเป็น 100 แต่ละครั้งเนี่ย
ฮะ โอ้
เออ ต้องถามก่อนว่ามัน
ห้าพัน
ส่งส่งงวดเดือนหนึ่งอะหลักพัน แต่ว่ารวมทั้งค่าซ่อมค่าอะไรกับ
อา
เท่ากับค่ารถแล้ว
ปาไปหมื่น
เป็น 10,000
ใช่
อ๋อ ก็เลยเริ่ม เริ่มจะไม่ไหว
ก็เริ่มแบบโอ๊ยเราเราเราจะไหว
เริ่มบนแล้ว
อ้อ
ไหมอะไรอย่างนี้นะ
เออ
คือทีแรกอะแพมไม่ได้ไม่ได้คิดถึงความเชื่อนะหนูไม่เคย
อืม
อา
คิดถึงความเชื่อคือ เราไปเนาะเราเราไป มันเกิดปัญหาบ่อยๆน่ะ
อา
เราก็เลยตอนเกิดอุบัติเหตุเราก็เลยตัดตัดสินใจไปเชื่อ อ่า ทางความความเชื่อหรือไปหาพระหาอะไรอย่างนี้น่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ แล้วก็บางคนก็มีแบบมีคนทักทักท้วง
แต่ไม่ไปหาช่างเนาะ เออ
เออเช่น
อืม
อ่า พี่สาวสาวสาววินเทจอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
อืม อืม
แกทักว่ารถคันเนี้ย มันมันบ่แม่นรถโต
หือ
อืมแกทักนะแล้วก็มีมีพระสององค์แล้ว
นะ อ๋อ อา
ที่ทักว่ารถคันนี้มันไม่ใช่รถเรา แต่คือแบบ
โอ้ มันทักดโดยไม่
เออ
โดยไม่ได้นัดหมาย
อ่า
ใช่ไหม?
ก็
เออคือแกบอกว่า
บอกบอกไม่ได้นะว่าพระใคร
แกบอกว่าอย่างนี้ ทั้งพี่สาววินเทจแล้วก็พระด้วย
อ๋อ อ๋อ
อืม
บอกว่า อ่า ต่อให้เราน่ะ จะยื้อเขาไว้แค่ไหน แต่ว่าดวงมั้นไม่ใช่ดวงเรานะสุดท้ายเขาก็ไปอยู่ดี
โอ อ๋อเหรอ เออ
มันจะมีเหตุให้เรารู้สึกเลยว่าเราจะผ่อนรถคันนี้ไม่ไหว
อืม
โอ้ เริ่มแล้วเนาะ
อืม
เริ่มแล้ว อืม
อันนี้ซื้อมือสองหรือ
ก็เลย
เออ
ว่ามือ
ซื้อมือสอง
ก็เลยตัดสินใจที่
อ๋อมือ 2 เนาะ
การซื้อรถ
จะ
อ้อ
มือสองนี่เสี่ยง
ไปดูคันใหม่
ก็ตัดตัดสินใจว่าจะไปดูคันใหม่
เสี่ยง
คุณก็ไปเทิร์นเขาสิ เอาคันนี้ไปเทิร์น
ก็
หาคน
ยังไม่รู้เหมือนกันคืออันนี้ต้องต้องไป
มันต้องเปลี่ยนสัญญา
อ๋อ
สอบถามทางคุณแม่ก่อน
อา
เพราะว่าเพราะว่าเนาะอ่าทางพี่ตุ้มตามนี่เพื่อนไม่ค่อยสะดวก
อืม
เพราะว่า
อืม
อ่าอย่างหนึ่งเลยที่เราไปคุยกับธนาคารคือเพื่อนไม่มีที่ทำกิน
1 แล้ว
อืม
ใช่ไม่มีเลยที่ทำกิน
เป็น เป็นเจ้าบ้านหรือเปล่า? อา เห็นไหม เจ้าบ้านสำคัญ
แต่ถ้าสมมุติว่าจะให้หนูออกนะหนูออก
อา
ถ้าสมมติว่าหนูอายุถึงหนูออกได้
อืม
แต่ทีนี้หนูอายุไม่ถึงยี่สิบหนูเพิ่งอายุสิบเก้า
อืมใช่ไหมอ๋อ
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าสมมุติว่า
อ้อ
<laughs> ถ้าสมมติว่าหนูหนูไปออกเนี่ยคือเขาอนุมัติให้เลย
เหรอ
อ่าแต่หนูอายุไม่ถึง
อ๋อ อ๋อ ไม่ถึงอีก ต้องรออีก มันก็จะรอไม่ไหวไง
ใช่มันก็เลยจะมีปัญหาตรงนี้แหละ
อืม รอไม่ไหวเนาะ
ก็คือคือยังไม่แน่ใจว่าจะว่าจะออกได้หรือออกไม่ได้
อืม
ค่ะเพราะว่าเราเป็นวันนี้ไปสอบถามทางธนาคารก็คือเพื่อนถ้าสมมุติว่าเราจะให้พี่ตุ้มตามออก
อืม อา
อ่า ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ออกได้ แต่ต้องใช้เงินดาวน์เยอะ
อ้าว แล้วคันนี้ดาวน์ไม่พอ
ฮะ
คันเนี้ยดาวน์ไม่พอเหรอ?
คันนี้ก็ดาวน์
เออ เอาตัวนี้ไปดาวน์ไปตีดาวน์
ต้องต้องใช้เงินแบบไปดาวน์มาเยอะกว่าปกติที่เขาจัดโปรให้เรา
อืม อืม
ต้องต้องเอาคันนี้ดิไป turn
ใช่
เพราะเรามันมี
อันนี้
เขาไปตีเทิร์น
มูลค่าอยู่นี่ มันมีมูลค่าอยู่
มันมันมันก็มี
แต่แต่ปัญหาคือไฟแนนซ์มันติดอยู่
มันก็มีแต่ปัญหาปัญหาคือ
เหรอ มันต้องปิด
อืม
พวกพวกเราเพิ่งออกตอนกลางปีนี้
อืม
โอ้
เราเรายังออกมาไม่นาน
อืม
อ
อ่า
อืมอืมอืมื
ม
แล้วพี่ตุมตามแกไม่มีที่ทำกิน เขาก็เลยไม่มั่นใจว่าจะลดสองคันพร้อมกันได้ไหม
อืม นั่นแหละ อ๋อ
อ่าเขาก็เลยแบบว่าทางธนาคารเพื่อนก็แนะนำเป็นว่า อ่า อยากให้เป็นตัวเราหรือไม่ก็หาคนอื่น
อืม
เช่นคุณพ่อคุณแม่อะไร
อืม
เออ
อา
อย่างเงี้ยนะ
ใช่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 
ไปออกให้เราแล้วมาค่อยมาเปลี่ยนสัญญาเป็นเรา
ใช่ใช่
อา
อืม
เอาแม่ได้ไหม เอาแม่เป็นคนออก
ถ้าถามว่าออกได้ไหมแม่จะเอาออกให้หนูหนูเชื่อว่าแม่ต้องไปออกให้แต่
คุณโมนะสวัสดีตอนเย็นค่ะ
อืม
ส่วนตัวคือตัวเองอยากให้ภาระหนี้สินเป็นของเราเอง
สวัสดีครับ
อ่าเป็นชื่อเรา
อ๋อ ไม่ แต่เราก็ผ่อนให้แม่ไปสิ
เออ ก็ผ่อนอยู่แต่ว่าคือไม่อยากให้ไปยากเขาน่ะนะ
อืม อ๋อ
เพราะว่าถ้าถ้าสมมุติว่า อ่ารถเป็นเป็นชื่อเขาเนาะ
อา
ถ้าสมมติว่าเราไปทำประกันเราต้องเอาเป็นชื่อเขาไหม
ก็ต้องเป็นชื่อเจ้าของรถ
เป็นชื่อเจ้าของรถ
อ่านั่นไง
ก็ไม่เป็นไร
แล้ว
แค่ทำประกันมันก็แค่คุยกันทางโทรศัพท์ แล้วก็โอน ข โอนเงินเข้ามาเฉย ๆ ไม่ยากเลย ไม่ยาก
ค่ะ
ๆ อันนี้ไม่ยาก
แล้วก็เลยคุยกันไปคุยกันมาสรุปก็คือยังไม่ออก
อา เหรอ
ค่ะ เพราะว่า
แต่ก็ซ่อมต่อไปนะ
แต่แต่มีมียี่ห้อในใจหรือยัง
ถ้าถามว่ามียี่ห้อในใจหรือยังเนาะ
อ๋อ
ยี่ห้อที่ชอบที่สุดคือ Isuzu
อ่า แล้วรุ่นล่ะคะ
อ๋อ
รุ่น
อ่า หนูชอบ Isuzu Highlander
โอ้ ยกสูงด้วย
อืม
ค่ะ
เนาะ
ชอบ
ชอบม
เนาะ
Highlander นะคะ
าก แต่ว่ารถวันนี้รถวันนี้ที่ไป
อ๋อ 4 ประตู
4WD
ดูที่ไปดูก็โอโอ
อา
ล้านกว่านะ
เคนะเขาแบบ
เท่าไหร่มัน
เขาจัดโปรเขาให้เราดี
สี่ประตูล้าน
อืม
มาก
ต้นๆนะ
อืม
มันราคาเท่าไหร่
อันนี้มือ 1 ใช่ไหม?
อ่า คันที่ไปดูเหรอหนูไปดูมาหลาย
มือ 1 ไหม?
ไปดู
อ๋อ
คันนะ
ที่ศูนย์เลยแกะกล่อง
ที่ศูนย์เลยเนาะโอ้แกะกล่อง
หลายคันเนาะ
ต่อไปนะผมแนะนำนะ
เนาะ แกะลังออกมาเลยเนาะโอ้โฮ
คุณอย่าออกรถมือสอง
ค่ะจริง
ทำไมอ่ะ
เพราะรถมือสองมันผ่านการอะไรมา
อา
ไม่ถ้าออกรถมือสองต้องมีช่างที่รู้เรื่อง
มากมาย ไม่ไม่มัน
ใช่
ต้องไปดู
ผ่านอะไรมากมาย บางอาจจะ
ค่ะ
อา
ยับเยินแล้วก็มาย้อมแมว
อืม
อ๋
อืม
แล้วจะมีสิ่งที่ไม่คาดฝันติดมาก็ไม่เอา
อ อ๋อ เหรอ?
อืม
อย่างเช่นขี่ไปอยู่ดีมีคนซ้อนมา
ถูกถูกมีคน
โอ้
โอ้โฮ
นั่งหลัง
ยอย่าว่าจังสัน
อ๋อ อา
เอ้าจริง
อา
ถ้าถ้าถ้าถามว่าคันคันนี้นะสำหรับ
อา
หลอนเลย
ตัวหนูนะ
อืม
อ่า ถ้าถามว่ามันโอเคไหมหนูว่ามันก็โอเค
อืม
โอเค
แต่
อืม
เขาบอกเราไม่มีทุนทรัพย์ในการซ่อมแบบทุ่มครั้งเดียว
อืม
อืม
บ่อย ๆเนาะ
อืม
ออกมาเดือนแรกก็เจอเลย
ผมว่าไปนั่งรถสองแถวยังถูกกว่าเนาะ
ก็บอกแล้วใช้รถมือสองใช้ไปซ่อมไป
อา
แมน
มันธรรมดา
แล้วก็
ซ่อมเกือบทั้งคัน
แล้วดีไม่ดีนะ คุณไปเจอรถน้ำท่วมปีห้าสี่ร้อง
อา โอ้โฮ
แล้วก็ลุงคุณลุงที่เป็นช่างเนาะเพื่อนแนะนำว่านา
ติ้ง
อา
เอ้ย เอาเอาไปเปลี่ยนเอาซะถึงแม้เราเราจะขาดทุนก็ยอมยอมขาดทุนไปเถอะ
อา อืม
เพราะว่ารถคันนี้น่ะ
อืม
ซ่อมไปเหยาไปขี่ไปแล้ว
เหยาไป
อืม ยาวไป
ต้องเหยาด้วย
เออเหยาไป
อา มันคืออะไรเนาะ
แกก็เลยแนะนำให้เรานะ
รักษาไง
เหรอ
เปลี่ยน
ซ่อมไปเนาะ
เหยาก็คือทำขวัญ
ค่ะ
อ๋อทำขวัญไปเนาะ
ก็คือเปลี่ยน
เหยาคือรักษา
เปลี่ยนตั้งแต่ที่จริงอ่ะ
คือ
แกบอกให้เราเอาไปเปลี่ยนตั้งแต่เราเกิดอุบัติเหตุแหละ
อา อ๋อ
อืม
แกแนะนำเลยว่า
อืม
อ่า แกบอกว่า รถคันนี้มันเคยทำแบบทำงานที่เราไม่คาดฝันมา
อืม
อืม
แล้วทีนี้มันไม่เหมาะกับดวงเรา
อืมดวงด้วยเนาะ
อืม
เป็น
นี่
ค่ะ
เนาะ
สัมภาษณ์นาน
ค่ะ
ขอโทษนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็
อา
อืมรอ
อ๋อ
เอาไว้แค่นี้
หน่อย
อ้าว
ก่อนนะคะ
อื ม
อ่ะ
เอาผมคิด
สรุปคือ
สรุปยังไม่ออก
ว่าหัวแตก
ยังไม่ได้
คันใหม่เนาะ
มา
ค่ะยังไม่ออก
ก็แต่คันเก่าก็จะขายอยู่ถ้ามีคนสนใจ
นึกว่าเย็บมา
อา ขายแน่นอน
ค่ะ
เอาโอเคฮะ
คือยกให้เลยถ้าใครมาเอาเปลี่ยนสัญญา
ขาย โอ้ยกให้เลย เปลี่ยนสัญญา
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน
โอเค
อา นี่นะ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
อา นี่นะครับ ก็ขอบคุณครับนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะ ขอบคุณมากครับ.